เฮ้ยพี่เจมออิน
เอ้ย
พี่เจมออินพี่เจมออินหายไปไหนไปนาน
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆมิตรรักทุกท่านด้วยกันนะครับวันนี้เราก็อยู่ด้วยกันอีกเช่นเคยกับผมเจมอินนะครับที่จะพาทุกท่านไปจัดนะครับในส่วนของบาคาร่าออนไลน์นะครับด้วยเทคนิคการอ่านกราฟอีกเช่นเคยนะครับสำหรับนะครับใน EP นี้นะฮะเราก็กลับมานะครับเล่นกันที่ค่ายของ Sexy บาคาร่านั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วผมก็ไม่แน่ใจนะครับแล้ววันนี้กลุ่มนำเล่นนะครับของผมก็เปิดให้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครที่อยากจะเข้านะครับก็สามารถ add ไปได้นะครับที่ TJ98 นะครับหรือว่าที่ใต้คลิป description นี้ได้เลยนะครับสำหรับกลุ่มนำเล่นที่เปิดมาเป็นปีที่ 4 แล้วนะครับใครที่ยังจำชื่อเสียงสมญานามกันได้นะครับก็เข้ากันไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่เราจะมาหยิบยกกันนะครับด้วยทุน 1,000 บาทนะครับที่ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆไปจัดกันในวันนี้นะครับก็อาจจะไปเล่นกันที่ห้อง dealer ห้องคนไทยนะครับเราจะไปป่วนนะครับสำหรับ dealer คนแจกไพ่ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้นะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารนะครับเกี่ยวกับบาคาร่าด้วยนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยยังเล่นบาคาร่ากันแบบผิดๆอยู่นะครับผมแนะนำว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาอยู่ในกลุ่มของผมดีกว่านะครับอย่างน้อยว่าการที่คุณเล่นนะครับเราเล่นเพื่อเอาเงินนะครับไม่ได้เล่นเพื่อเสียเงินนะท่านผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวเรากดเข้าไปที่ห้อง C01 ครับห้องแรกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขอลงไปก่อนแล้วกันนะครับที่ banker นะครับลงไป 1,000 บาทครับรอบนี้ผมทุบไปก่อนเห็นไหมครับ
พี่ตามมาที่คะแนนโอเค เงิน
ในส่วนของรายเกมนะครับท่านผู้ชม
สิ้นสุดการวางเดิมพันค่ะ
รายเกมห้องนี้นะครับ
โชคดีค่ะเงินปะ
ตัวฝั่งของ P Player เนี่ยหรือว่าน้ำเงินเนี่ยนะครับ
แยะ 5ขอแต้ม3 4
มันหลุดเฟรมเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับ
Banker 6 แต้ม Player 5 แต้ม
ฝั่ง player 5 แต้มนะครับฝั่งเรา 6 แต้มนะครับรอบนี้เราได้กินนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่เต็มตามจำนวนก็ตามนะครับเพราะว่าค่าน้ำค่าอะไรด้วยแนวที่มันหักไปนะครับถือว่าสวยเลยนะ
Banker ชนะค่ะ ไม่น่าจะเด้งสวนอ่ะ มีไพ่ตามเขาไม่ได้เลยไพ่ เริ่มต้นการวางเดิมพันค่ะอัพโล รอดเลย
เปิดต่อมาครับจากกราฟนะครับรอบนี้ผมจะไม่เล่นนะครับไม่เล่น
อัพโล อัพโล แดง Banker ไป
เยอะจนเกินไปนะครับเดี๋ยวเราลงไปทางฝั่งของแดงนะครับ 500แล้วก็ติดคู่นะครับ
เบลอย่าตามเอา Banker ไหม
แล้วก็เติม
รอบนี้ขอสวน
เปลี่ยนชิปมาฝั่งนี้นะครับ 100
กราฟให้หมดเลย
เป็น650นะครับเท่ากับว่า
แดงไหม
รอบนี้นะครับผมลงไปนะครับอยู่ที่
สิ้นสุดการวางเดิมพัน ได้ไหม
650นะครับ700 750 บาทนะครับ
ไปกับป๊อก
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ
โอ้ โอ้
ไอ้เหี้ยบอด
ได้ Player ชนะค่ะ
แต่ดีนะครับที่เราติดในส่วนของตัวคู่ไปนะครับ
มาสวนเบลเหอะความเป็นจริงอะ
เลย โดนไม่เยอะนะครับเท่ากับว่าเราเสียเพียงแค่100 เดียวเท่านั้นนะครับใน turnover นี้นะท่านผู้ชม
เบลไม่รอดว่ะเธอ เริ่มต้นการวางเดิมพันค่ะเราไม่รอดว่ะเธอ
อ่ะ เดี๋ยวเราทบครับ
ไพ่อะไรวะ
สำหรับเทคนิคการทบเนี่ยผมไม่แนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำตามนะครับแต่ถ้า
เลยมา
เราใช้เทคนิคการทบเนี่ย
เงินมา
เราสามารถที่จะเลือกใช้นะครับห้องที่
ใจเย็นๆเบลใจเย็นๆเถอะ
ไม่หวือหวาจนเกินไปนะครับห้องที่ไม่หวือหวาเนี่ยเดี๋ยวผมบอกนะ
เงินละกันเธอ
ก็
อาโบร
ลงตัวนี้ด้วยนะครับ
อาโบรหรืออันจุย
ติดคู่โบนัสเหมือนเดิมนะครับ สำหรับนะครับเทคนิคการทบนะครับผมแนะนำว่าควรที่จะเล่นห้องไลฟ์สไตล์ปิงปองนะครับหรือว่าห้อง2ตัดแบบนี้โอกาสเสี่ยงเนี่ยมันจะมีน้อยนะครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน สวนเบลล่าเลย เอา Banker 5 แต้ม Player 9แต้ม Player ชนะเชื่อใจอยู่เอา
อ่ะสวยครับเปิดนี้เรา9แต้มครับเรา win ครับทางฝั่งของเจ้ามือเนี่ยเพียงแค่5แต้มนะครับเปิดมาสวยๆแบบนี้ก็กินเรียบกินนิ่มไปครับสวยๆนะ <laughs> กราฟมาแบบนี้ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับ
Player ชนะค่ะ อันจุย สรุปไพ่มันง่ายหรือมันยากเนี่ยเริ่มต้นการวางเดิมพันค่ะ สรุปไพ่เธอจะง่ายหรือจะยากเอาให้ดี
ลุ้นหน้าแดงดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะ
เอากราฟให้ อาโบวัดใจ
ลงไปที่หน้าเสือแดงนะท่านผู้ชม
Banker ไปเถอะ Banker น่าจะได้แหวนแล้วแหละอับโล
ลงไปครับ 1,000 แล้วก็เปลี่ยนมา
อับโล banker น่าจะได้แหวนแล้วแหละไม้นี้แหละ
อีก 500 ลงในส่วนของโบนัสด้วยนะครับถ้าเกิดว่ารอบนี้เราลงโบนัสไป 200นะครับเบ็ดเสร็จแล้ว
อับโลมา banker สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ในรอบนี้นะครับเราลงไปที่ 1,000 1,600 1,700 1,800 นะครับ 1,800 บาทนะท่านผู้ชม
อาโบ
ปึ๊บ
จวย banker 7 แต้ม player 3แต้ม player ชนะค่ะ
โอ้ยสวย สวยครับดอกนี้ท่านผู้ชม
เริ่มนิ่งแล้วโบ
ได้ติดโบนัสไปด้วยครับ
กลางขอนเริ่มนิ่งแล้วโบ
นิดนึงก็ยังดีนะ <laughs>
กลางขอนเริ่มนิ่งแล้วโบ
ไม่รู้ว่ามันจะมาในส่วนของลายนี่หรือเปล่านะครับเพราะว่าลายโกดทางฝั่งของ banker เนี่ยมัน
เริ่มต้นการวางเดิมพันค่ะ กลางขอนเริ่มนิ่งแล้วโบ
มาติด4ตัวนะครับอันนี้เขาเรียกว่าลายขุมทรัพย์นะครับหรือว่าลายโกดนั่นเองนะครับในส่วนของ
ว่าไงเต้ามา ว่าไงมานะกุ๊กกิ๊ก เงินมา
การอ่านกราฟนะครับเราลงไปที่ 1,000 นะครับ
มานะกุ๊กกิ๊กว่าไงจ๊ะเงินมาอย่าเพิ่งท้อนะเธออย่าเพิ่งท้อ
1,200 แล้วก็ติด
มันนิ่งละ
ตัวนี้เพิ่มอีก20 บาทนะ
มันนิ่งละ
ไทยเกมเป็น 120นะครับถ้าเกิดว่ารอบนี้เนี่ยเราลงนะครับไปที่
เบลก็นิ่งๆอีกเอา สิ้นสุดการวางเดิมพันค่ะ
1,320 บาทครับตามรายนี้นะผมคิดว่าน่าจะมีสิทธิ์ที่จะไปในส่วนของเขาเรียกว่าลายอะไรอ่ะ
Banker 9 แต้ม player 4 แต้ม player ชนะค่ะ
1 2 3 นะครับ
มานะ
2ใบกินนิ่มครับ เอาเรื่องครับ
มาบอกสวนดีๆก็ดีอยู่แล้ว
เปิดมาแบบไม่ต้องรุ้นครับแบบนี้เล่นง่ายนะท่านผู้ชมไพ่ 2ใบ
เริ่มต้นการวางเดิมพันค่ะ อะไรวะสาว
ส่งนะครับหัวใจให้ไปให้เขาก่อนครับ
ตามก็ตายสวนก็ตาย
นี่ส่งไปรัวๆครับผม
อ่ะเงินเอ้ยพี่เจมออิน
เห็นไหมเอ่ย
พี่เจมออินพี่เจมออินหายไปไหนไปนานขอบคุณสำหรับหัวใจนะพี่เจมออิน
<laughs> เนี่ยเราไม่ได้เล่นนานนะครับแต่ว่าเขายังจำเราได้นะครับเพราะว่าลงไปเขาค่อนข้างที่เยอะนะครับพอๆกับคุณไมค์เลยนะท่านผู้ชม
เงินมา เจมออินตัวจริงหรือเปล่า สิ้นสุดการวางเดิมพันค่ะ เงินมา
เปิดนี้ผมไม่เล่นครับอุ๊ย แชทเด้ง <laughs>
ได้อยู่นะเธอ
ปึ๊บ
banker 7 แต้ม player 8 แต้ม
นั่นไงเห็นไหมครับ
player ชนะค่ะอาจือรอด
เหนือ7 ยังมี 8เหนือ 8ยังมี9ท่านผู้ชม
รอดเธอ
ตัดครับราย1 2 3ไม่มานะครับดีนะที่เรา
อ่ะไปต่อ
ไม่ได้เล่นนะครับบาคาร่าเนี่ยไม่แนะนำว่าให้เล่นทุกเปิดนะเรารอเข้าจังหวะเกมเหมือนที่ผมบอกดีกว่านะครับโอกาสเสี่ยงเนี่ยมันมีค่อนข้างที่จะน้อยนะครับในรอบนี้นะครับก็ถือว่า
เริ่มต้นการวางเดิมพัน เงิน
เราเล่นได้นะครับเล่นได้นะ ลงไปที่แดงครับ
เงิน
แล้วก็ลงไปอีก200นะครับเป็น 1,200 บาทนะครับติดคู่ไปด้วย
นิ่งๆไว้เพื่อนสิ้นสุดการวางเดิมพันค่ะนิ่งไว้
คู่ไม่ทันนะครับ เราลงไปนะครับ
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
1,200 นะครับก็ถือว่าเราได้กำไรแล้วล่ะนะครับจาก 1,000 ก็ขึ้นมา
เงินมา
4,000 นะครับในระยะเวลาที่ไม่นานนะฮะ
เงินมา banker 6 แต้ม player 6แต้มรอเสมออยู่นะโอเคออกไพ่แล้วนะคะเรียบร้อยเสมอแตก
ไทยเกม นะครับก็ถือว่าไม่น่าเล่นแล้วนะครับได้กำไรแล้วก็พอนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราไม่เล่นต่อนะท่านผู้ชม
เอาไพ่หล่นอีก โอ้
ไม่เล่นต่อนะ
อะไรเนี่ยวันนี้เริ่มต้นการวางเดิมพันค่ะ
ก็เดี๋ยวเราบอกเขานะครับเราจะไปแล้วนะ
เสมอมาระวังนะเธอ
ครับ
เงินเหมือนเดิม
เปลี่ยนภาษาก่อน
ลุ้นเหม่อเบิ้ลละกัน
ไปแล้วนะ เดี๋ยว
เงินเหม่อเบิ้ลไหม
ตัวนี้ผิดแป๊บนึงนะ
ติดไว้สัก100ก็ได้800อยู่นะเธอ
เดี๋ยวมาครับ
เงินมา สิ้นสุดการวางเดิมพันค่ะ
ส่งไปครับผม <laughs> พอนะครับ ส่งนะฮะล่ำลากันไปนะครับ
สู้เขาค่ะ
ได้กำไรแล้วต้องพักนะท่านผู้ชม
นั่น
โอ้โหไทยเกม2 รอบนะ
นั่น player 5 แต้ม player 5แต้มเบิ้ลนะ
เมื่อกี้ผมจะเล่นอยู่แล้วเชียว
ไปนะ เดี๋ยวมาครับ โอเคครับพี่เจมส์เสมอ เจมอออิน 66
อ่ะนะครับก็พอแล้วท่านผู้ชมเราก็ไม่เล่นต่อแล้วนะครับได้กำไรนะ
ได้ปะ
อ่ะนะครับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนำเล่นนะครับก็สามารถแอดมาได้นะครับที่ TJ98 นะครับกลุ่มนำเล่นผมก็ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆเสมอนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วทุกคน see you again tomorrow ครับผม แล้วเจอกันครับ
อ่ะมึงเห็นกูแค่ใน YouTube อ่ะถ้ามึงเห็นกูกับปืนนั้นคือเวลาที่กูน่ะบูอ่ะกูมีความรู้แต่ว่ากู drop out the school อ่ะกูห่างกันได้ทุกแบบ I never follow the rules อ่ะ
และกูไม่ชอบปลาสลิด
ฮะ
that's why I gotta keep it true นับแต่แบงค์เธอแต่ความรู้สึกกูยังบัวเป่ากูมันโล่งแต่ตอนนี้เริ่มจะฟูตอนกูนับตังกูตะโกนฮาเลลูยา
แต่ก่อน ฮะ ฮะ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา yeah หัวกูคิดแค่เกี่ยวกับมูลากูรักเงินมากไปเขาคิดว่ากูบ้า เริ่มจากนั้นยังจนมาสะสมบาเลเซียกา